เขายังคงเก็บสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับคุณไว้อยู่ไหม สวัสดีนะคะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะเจอกันในคลิปแบบ Random นะคลิปนี้นะคะอ่ะมาเราจะมาเล่นกันในหัวข้อนี้นะคะ เขายังคงเก็บสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเราไว้อยู่ไหม สิ่งต่างๆเนี่ยนะคะก็คือได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่เกี่ยวข้องกันที่เขาให้คุณคุณให้เขาอะไรแบบนี้ตอนที่ยังสานสัมพันธ์กันอยู่อะไรเงี้ยเราจะไปดูกันว่าเขายังคงเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้อยู่ไหมมา อ่ะแม่หมอขอสัก3ใบก็พอจะสำหรับคำถามนี้ เขายังคงเก็บสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณไว้อยู่ไหม ดูซิอะไร8ดาบนะคะ8ถ้วยนะคะแล้วก็สุดท้าย The Devil นะคะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็น9ดาบนะคะเหมือนเขา คือเขาจะพยายามที่จะไม่มองมันอุ้ยน้องล้ม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะเขาก็ยังคงเก็บเอาไว้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอ่ะไม่ยอมที่จะมองมันนะนึกออกมั้ยแบบว่าพยายามไม่เห็นพยายามไม่ไปแบบ ไม่ไปดูอ่ะไม่ดูไม่เห็นก็คือทิ้งไว้ปล่อยไว้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอ่ะแม่หมอมีความรู้สึกเขาพยายามที่จะทิ้งนะจะทิ้งสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณแต่เขาทำไม่ได้เขาทำใจไม่ได้พอจะทิ้งก็เกิดเสียดายพอจะทิ้งก็แบบว่าเอ้ยของบางอย่างมันก็แบบ เป็นความทรงจำดีๆที่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอ่ะจะทิ้งนั่นแหละแต่ณเวลาเนี้ยที่เห็นคือเขายังไม่กล้าที่จะทิ้งมันขนาดนั้นนะคะนึกออกว่าเพียงแต่ว่าทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่มองอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขาใจแข็งพอที่จะสามารถแบบไม่มองของของคุณได้อะไรแบบเนี้ยวันหนึ่งอ่ะเขาอาจจะทิ้งก็ได้แต่ว่าณตอนนี้เท่าที่เห็นตามหน้าไพ่อ่ะคือเขาอ่ะยังไม่ทิ้งยังคงแบบว่าจะทิ้งก็คือยังเสียดายยังทำใจที่จะทิ้งไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเก็บเอาไว้ก่อนเก็บไว้แต่ก็พยายามไม่สนใจพยายามไม่ดูมันอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าณตอนนี้นะเขาก็แบบว่ายังเก็บเอาไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ทิ้งนะคะนะ ประมาณนี้ เหมือนกับว่ายิ่งเห็นยิ่งเจ็บอะไรอย่างเงี้ย คือแม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บหรือเปล่าคุณคือคนที่แบบว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้ระหว่างเขากับคุณอะไรอย่างเงี้ยต้องจบกันหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนมีอาการแบบนี้นะคะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะ หรือว่าถ้าเขาเนี่ยนะทำไม่ดีกับคุณไว้เป็นฝ่ายที่แบบทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะเขามันก็เหมือนกับเป็นตราบาปเนาะเป็นตราบาปในจิตใจที่มันอาจจะยังคงติดอยู่ในใจเขาอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะ โอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะอยากถามอะไรก็ทักมาหลังไมค์แล้วกันนะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีนะคะหรืออยากจะใช้บริการเพื่อนคุยแก้เหงานะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจ๊ะแล้วมาพูดมาคุยกันค่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย